ครับกราบสวัสดีครับFC ทุกท่านนะครับกราบนมัสการนะครับท่านรองนะครับ วัดป่าอิสระธรรมนะครับแล้วก็พี่โชคนะครับพี่ปฐมนะครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
พี่ประการนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมก็ได้มีโอกาสนะครับมาอยู่กับพี่โชคพี่ปฐมพัฒน์นะครับแล้วก็ พี่ประการนะครับแล้วก็ หนึ่งในทีมนะครับ ผู้จัดสร้างนะครับอ๋อแล้วก็เห็นว่าทีมผู้จัดสร้างนี้มี3ท่านใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเนี่ย ติดภารกิจด่วนก็คือคุณนิติศาสตร์นะครับที่ติดภารกิจด่วนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับก็จะมาคุยนะครับเรื่องเหรียญรุ่นที่กำลังมาแรงนะครับของหลวงปู่สูนย์นะครับ ได้ข่าวว่านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ บุญ 100% นะครับ จะ 100% ยังไงนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะมาคุยกับทางผู้สร้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทางผู้สร้างนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับว่า เป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่แล้วทำไมถึง มาจัดสร้างรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากทางซ้ายมือผมพี่ปฐมพัฒน์ก่อนนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ
หยิบเจนเน็บเลยครับ
ครับผม ปฐมพัฒน์นะครับก็ทำงานที่กรุงเทพครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชน แห่งหนึ่งนะครับก็ ในแง่ของการสร้างรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคเนี่ยก็ได้รับการ เชิญชวนจากน้องโชคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการพบกันโดยบังเอิญนะครับโดยแสงแห่งบุญของหลวงปู่จริงๆนะครับก็ ผมได้มีโอกาส ที่จะบูชาแสงแห่งบุญไปนะครับแล้วก็ ทางน้องโชคเขาก็ทักมาว่าอยากจะทำบุญใหญ่ด้วยกันไหม ซึ่งพอเห็นว่าทำเพื่อหลวงปู่ผมก็เลยตอบปากรับคำแล้วก็ คิดว่ารุ่นอธิษฐานบันดาลโชคเนี่ยเรามีความตั้งใจเต็มที่ที่จะทำเป็นบุญบริสุทธิ์เพื่อหลวงปู่เพื่อวัดป่าอิสระธรรมจริงๆครับ
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวทักต่อนะครับทางพี่โชคนะครับเดี๋ยวรบกวนทางพี่โชคนะครับแนะนำตัวนะครับเดี๋ยวขอไมค์ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อุปกรณ์ของบ่าวป้อมยังไม่ค่อยครบนะครับใครจะสนับสนุนไมค์ลอยก็ยินดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเชิญพี่โชคครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมโชคชัยนะครับก็ เป็นหนึ่งในผู้สร้างของรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะครับก็จะมีผมมีพี่ปฐมพัฒน์แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือชื่อนิติศาสตร์นะครับซึ่งติดภารกิจด่วนเนี่ยไม่ได้มาวันนี้นะครับ ก็ผมทำงานอยู่สถาบันการเงินที่1นะครับอยู่จังหวัดนครพนมนะครับแต่ว่าพื้นเพแล้วผมก็เป็นคนสกลนครนะครับคนสกลนครนี่แหละนะครับลูกหลาน ลูกหลานแม่น้ำหนองหานเหมือนกันนะครับเหมือนกับพี่ประการกับทุกคนนะครับเพียงแค่ว่าเราก็ไปทำงานที่นครพนมนะครับทีนี้ในส่วนของรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะเกิดขึ้นจากว่าผมอยากจะคือผมเริ่มจากการทำบุญจากรูปเล็กๆรูปธรรมดาคือรูปแสงแห่งบุญนะฮะก็อย่างที่ทุกท่านบางท่านอาจรู้จักบ้างบางท่านอาจจะไม่รู้จักก็คือรูปแสงแห่งบุญนั่นแหละนะครับพอทำแล้วผมรู้สึกว่าทำไปปุ๊บผมรู้สึกดีกับตัวเองก่อนก็คือรู้สึกว่าทำอะไรแล้วรู้สึกดีด้วยอธิบายไม่ถูกเนาะทำบุญซึ่งหลายๆท่านจะรู้ดีนะครับทำบุญแล้วมันรู้สึกดี
ครับ ครับ เขาเรียกว่า อิ่มอกอิ่มใจครับทำอะไรก็อิ่มอกอิ่มใจลักษณะความอิ่มเอิบเนี่ยมันเป็นอะไรที่บอกคนอื่นไม่ได้
ครับ ครับ
มันต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับเชิญพี่โชคต่อครับ
ใช่ครับ พอรู้แล้วว่าทำบุญแล้วรู้สึกดีเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มัน ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็นอกจากจะทำให้วัดแล้วทำให้หลวงตาแล้วทำอะไรให้มันจดจำไปด้วยก็คืออาจจะเป็นวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งให้มันเป็นที่จดจำให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวสำหรับคนหมู่มากด้วย
ครับ
บางที รูปนะฮะบางทีอาจจะเป็นแค่รูปเล็กๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวัตถุมงคลจริงจังในพิธีจริงจังนะอาจจะเป็นที่จดจำมากกว่าเนี่ยในเรื่องของการทำบุญนะครับเริ่มแรกเดิมทีเราก็ตั้งใจจะทำบุญในลักษณะการสร้างวัตถุมงคลรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนี่แหละครับ
ครับ
เลิกได้เดิมทีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถึงขั้นทำบุญให้โรงพยาบาลให้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้อง กราบขอบพระคุณทางท่านรองเจ้าอาวาสนะครับทางวัดป่าอิสระธรรมนะครับที่ดำริ นะครับให้สร้างรุ่นนี้เพื่อที่จะทำบุญให้กับโรงพยาบาลเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงตาสูนย์โดยแท้นะครับทางเรานะไม่ก็แทบจะไม่ต้องคิดเลย
ครับ
คือตกลงโดยไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดสักวินาทีเลยเรื่องที่มันเกิดประโยชน์เรื่องที่มันเกิดบุญเราไม่ได้คิดเลยเราก็ตอบตกลงทันทีแล้วเราก็ดึงรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคมาสร้างเพื่อที่จะทำสาธารณประโยชน์ทำบุญให้กับโรงพยาบาลอย่างที่แจ้งไปก็คือบุญ 100% ก็คือยืนยันก็คือยืนยันตามเจตนารมณ์เดิมครับ
ครับผม ครับ
เราในฐานะศิษย์ของหลวงปู่สูนย์นะครับ ที่วัดป่าอิสระธรรม เราก็อยากจะ ในฐานะลูกศิษย์เนี่ยเราอยากจะทำอะไรเพื่อ เป็น ตอบแทนครูบาอาจารย์นะครับ ก็เลย คิดจะทำ โครงการหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ เราก็คิดว่า รายได้ต่างๆ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ก็จะได้มาสอบถามกับทางโรงพยาบาลว่า อยากที่จะ ทำอะไรอยากจะให้ทางเราช่วยเหลืออะไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโอกาสที่ทางผอ.ให้ในวันนี้นะครับ ให้พวกเราที่ทำตรงนี้เนี่ย ได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยอยากจะ ขออนุญาตนมัสการอาจารย์ ให้ได้พูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับที่เราทำ
งั้นขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับว่าอันนี้สอบถามทาง ผู้ชมทางบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนผู้ชมทางบ้านก็ได้นะครับว่า ชื่อรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนี่ ได้รับ แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับถึงเป็นชื่อรุ่นนี้
ครับเดี๋ยว
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้
ได้ครับก็เริ่มจากรูปก่อนนะครับ
ครับ
ต้องอันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางทีมผู้สร้างของรุ่นปาฏิหาริย์เอ่ยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
รูปนี้จะเป็นรูปที่อยู่ในพิธีของปลุกเสกใหญ่ของรุ่นปาฏิหาริย์
อ๋อครับ
นะครับรุ่นปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังโด่งดังอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ของหลวงตาสูนย์ซึ่งผมก็ชื่นชอบเช่นกัน
ครับ
นะครับพอผมไปเห็นรูปนี้ปุ๊บผมสะดุดตาทันทีก็คือผมมีความรู้สึกว่าพอมองรูปนี้แล้วเหมือนได้รับพลังงานบางอย่างเหมือนหลวงตากำลังตั้งจิตอธิษฐานอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆนะครับเราจึงคิดว่าถ้ารูปนี้นะครับหลายๆคนเห็นหรือว่า
ครับ
อาจจะทำเป็นรูปธรรมดาก็ได้หรืออาจจะทำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเผยแผ่ให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะผมมองว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองแล้วเหมือนกับว่าตั้งจิตอธิษฐานตามที่หลวงตากำลังทำอยู่ก็ดูคิดไปคิดมาอยู่ดีๆก็คิดเป็นเหรียญขึ้นมานะครับพอคิดเป็นเหรียญขึ้นมาผมก็ตั้งชื่อรุ่นว่าอธิษฐานเฉยๆ
ครับ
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 พอตั้งชื่อรุ่นว่าอธิษฐานเฉยๆนี่รู้สึกว่า ยัง
สั้นไป
มัน ไม่เชิงว่าสั้นไปแต่ว่าไม่รู้จะอธิษฐานเพื่ออะไร
มันเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
ครับครับ
ก็เลยได้ปรึกษากับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็คือพี่ปฐมพัฒน์นี่แหละ
ครับ
ครับ
พี่ปฐมพัฒน์ก็คิดไปคิดมาก็เติมให้เป็นคำว่าอธิษฐานแล้วก็มีคำว่าบันดาลโชคให้
อ๋อครับ
เพื่อให้มันมีที่มาที่ไปหน่อยไม่ใช่ว่าอธิษฐานแล้วอธิษฐานไปทำไมก็ไม่รู้
ครับคือจริงๆแล้วก็ พวกเราที่มากราบหลวงปู่นะนอกจากจะ เพื่อที่จะขอบารมีจากท่านแล้วอ่ะผมว่าลึกๆทุกคนก็อยากจะมีโชคมีลาภเนาะซึ่งมันจะได้แบบ ยังไงอ่ะดูแล ครอบครัวหรืออะไรต่างๆแล้วก็ทุกคนก็เลยเราก็เลยมองว่า ถ้า ได้อธิษฐานแล้วมีบันดาลโชคลาภให้ มันก็จะดีกับทุกคนที่เช่าบูชาไปครับ
ครับก็ถือว่าชื่อรุ่นนี้ถือว่าเป็นชื่อที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าตามหลักภาษาไทยนะครับประธานกิริยากรรมครบเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พอฟังแล้วเหมือนที่พี่โชคพูด
ครับ
อธิษฐานเพื่อบันดาลโชค
ครับผม
นะครับก็คือชื่อตรงตัวนะครับและทีนี้ผมขออนุญาตนะครับสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับนะครับว่าวัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยรุ่นนี้เพื่ออะไรครับ
ก็เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ
อ่า ครับทางนู้นเลยครับ
วัตถุประสงค์การสร้างนะครับที่แท้จริงก็คือทำบุญให้โรงพยาบาล ทั้งหมดโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลอากาศอำนวยบ้านเรานี่นะฮะซึ่งทำบุญในรูปแบบของการซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะฮะจะไม่ใช่การเอาเงินไปมอบให้นะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลเองขาดแคลนอะไรเนี่ยเราก็จะไปคุยกับโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้รับคำตอบมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทำตามที่โรงพยาบาลต้องการดีกว่าเพราะบางทีถ้าเราเอาเงินไปมอบให้เลยบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะบริจาคเพื่ออะไรอะไรยังไงอย่างนี้ครับเราก็เลยเน้นเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
ครับครับ ครับผม
ให้โรงพยาบาลแล้วก็อาจจะมีทำบุญให้กับอนามัยเล็กๆใช่ไหมครับพี่ประกาศอนามัย
ครับอนามัยวาใหญ่ครับ
ซึ่งอนามัยวาใหญ่นี้ก็ ทางพี่ประกาศเองก็เสนอมาทางเราก็ยินดีอยู่แล้วอะไรคือทางเราไม่ได้จะเอากำไรอยู่แล้วจะทำบุญอะไรก็คือเป็นบุญที่บริสุทธิ์ทั้งหมดประสงค์แล้วก็ที่ไปที่มาของวัตถุมงคลตัวนี้อย่างจริงจัง
อ๋อครับ
อย่างถูกต้องจริงๆแล้ววัตถุมงคลตัวนี้นะครับมันชื่อรุ่นว่าอธิษฐานบันดาลโชคเป็นวัตถุมงคลในรูปแบบของเหรียญพระนะซึ่งทางผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจจะ สร้างวัตถุมงคลนี้ในช่วงของเดือนประมาณกรกฎาคมสิงหาเดิมทีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางวัดแล้วก็ทางพระอาจารย์ไพศาลก็คือรองเจ้าอาวาสของวัดป่าอิสระธรรมเนี่ยมองว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้หลวงตาสร้างให้กับโรงพยาบาลสักรุ่นหนึ่งเราจึงดึงมาออกให้เร็วขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยเกิดมาเป็นรุ่นนี้ซึ่งจะออกในช่วงต้นปีนี้นะแล้วก็จะมอบเงินให้กับโรงพยาบาลในช่วงของเดือน มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในช่วงเดือนเมษายนนะครับตาม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลที่ดูแลหลวงปู่เป็นอย่างดีนะครับก็เลยทางทีมก็เลยคิดว่า ในเมื่อทำแล้วก็เอามาแจกทางบุคลากร
เพราะที่ผมก็ได้อ่านนะครับในเอกสารนะครับที่
ด้วย
โปรไฟล์แอบไปส่องในเฟซนะครับบอกว่าวัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยก็จะมี ร่วมนะครับสมทบทุนสร้างแล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลอากาศและรพสตหรือโรงพยาบาลสุขภาพตำบลในตำบลอากาศอำนวย
ครับ
ตำบลวาใหญ่
ก็เลย
ตำบลวาใหญ่ครับ
ใน อำเภออากาศดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ตำบลวาใหญ่ก็อยู่ในอำเภออากาศ
ครับ
นะครับแล้วก็มีที่ไหนครับที่ร่วม หรือว่า
ก็มีสองที่มี ของวาใหญ่กับโรงพยาบาลมีสองที่
อ๋อครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับแต่ถ้ามีเพิ่มเติมก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีดีกว่าเนาะ
ก็อยากจะย้ำกับทาง ผู้ฟังทางบ้านเนาะว่า ทาง ทีมผู้สร้างเนี่ย ทำเพื่อคนอากาศจริงๆครับครับซึ่งเรามาจาก แต่ละที่
ที่อื่น ครับ
จากต่างถิ่นกันแต่ว่ามาเห็นได้มาสัมผัส บุญบารมีของหลวงปู่แล้วก็ในฐานะที่เป็น ลูกศิษย์เนี่ยเราก็อยากจะสร้างอะไรที่ ให้เป็นที่ จดจำของทุกคนครับในนามหลวงปู่ครับ
ก็ กลับขอบพระคุณท่านรองเจ้าอาวาสอีกทีหนึ่งนะครับที่ดำริเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ทีนะครับอันนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับได้สอบถามนะครับเรื่องวัตถุประสงค์นะครับเจตนาการจัดสร้างนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับได้ฟังเลยนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องประเด็นของเราบ้างครับ รุ่นนี้มีกี่เนื้อครับพี่โชคที่สร้างมาเนี่ย
จริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับเอาเป็นรายการนะครับซึ่งรายการหลักๆของเราเนี่ยก็คือ จะเป็นเนื้อทองนี่มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะฮะ
เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำมีแน่นอน
ว่าต้องย้ำว่าเนื้อทองคำนะครับว่าทองเฉยๆดี ไม่ชัดเจนนะเพราะบางรุ่นบอกทองนะทองทิพย์ทองนะทองเหลืองเนี่ยต้องเรียนชัดๆโอเค
ครับ ครับ ทองคำครับทองคำ
เชิญต่อเลยครับ
คือแต่เอาจริงแล้วทางผู้สร้างเองว่าทางผมและพี่ปฐมพัฒน์เองก็จะไม่ได้ไปโฟกัสว่าเนื้ออะไรเพราะว่าจริงแล้วผ่านพิธีก็ดีหมด
ครับผม
จะเนื้อล่างเนื้อบนอะไรก็ บางคนจะเรียกว่าเนื้อล่างบางคนเรียกว่าเนื้อบนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วในมุมของผมนะฮะผมสะสมวัตถุมงคลคือดีหมดนะฮะจะเนื้อล่างเนื้อบนก็คือผ่านพิธีก็ดีหมดนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องรายการเนื้อทองคำนะครับก็มีต่อมาก็เนื้อเงินหน้ากากทอง
ครับ
เนื้อเงินหน้ากากทองณขณะที่เราคุยกันนี้ก็คือหมดแล้ว
ครับ ครับก็เรียบร้อย
หมดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
หมดแล้วนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองรายการที่อะไรครับเนี่ย
หมด แล้ว รายการที่2
รายการที่สอง
ครับมาฟังรายการที่3ยังเหลือไหม
ฮะ
ต่อเลยครับ
รายการที่3นี้เป็นเนื้อเงินหลังเรียบนะครับซึ่งอาจจะให้ทางหลวงตาท่านเมตตา
เนื้อเงินนะ
ลงเหล็กจานให้นะฮะซึ่งทางเราเองก็
ครับผม
จริงๆบางท่านอาจจะมองว่าหลวงตาท่านเหนื่อยแต่เราก็จะหาจังหวะที่หลวงตาท่านมีสุขภาพที่ดีไม่รบกวนท่านมากนะฮะก็เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นขวัญถุงเพื่อเป็นสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้สั่งจอง
ครับ ครับผม
รายการที่3นี่ตอนนี้สร้างมา39เหรียญนะฮะตอนนี้เหลือ2 เหลือ 2
เหลือ2 นะครับ รายการที่3นะครับเหลือ2ครับ
เหลือ2เหรียญสุดท้าย
2เหรียญสุดท้ายนะครับ
ใครอยากร่วมบุญเชิญนะครับ
ถ้า อัปโหลดคลิปแล้วนะครับถ้าทันก็รีบจองนะครับ
จองกับใครครับจองกับใครครับ
เตือนไว้ก่อน จองได้ทุกศูนย์จองครับหรือจองกับศูนย์จองช่องข่าวบ่าวป้อมก็ได้นะครับจองได้ทุกศูนย์จองครับว่าจองกับศูนย์ไหนก็ได้บุญเหมือนกันครับนะครับต่อเลยครับ
ครับ ครับ ครับจริงครับ
รายการที่4จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหลังยันนะครับก็คือเนื้อเงินทั่วไปนะฮะก็จะสร้างมาที่89เหรียญนะฮะ
ครับผม ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็เหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะเหลือต่ำกว่า 50% ละ
ใกล้ละใกล้ได้ปิดละ
ใกล้ๆก็จะได้ปิดยอดแล้วนะฮะ
รายการต่อไปครับ
รายการที่5นี่จะเป็นรายการพิเศษอีกรายการหนึ่งคือเป็นรายการลุ้นนะฮะซึ่งจะเป็นลุ้นเนื้ออัปปาก้านะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นลุ้นทั้งหมด6รายการด้วยกัน
ครับผม
ก็จะไล่จากอัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าธรรมดาก็จะอยู่ที่899เหรียญ
ครับ
นะครับเนื้อ3กษัตริย์อยู่ที่199เหรียญนะฮะแล้วก็อัปปาก้าแช่น้ำมนต์อยู่ที่99เหรียญซึ่งจุดนี้พิเศษนะฮะอัปปาก้าแช่น้ำมนต์จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำมนต์ของหลวงตาท่านเดียวซึ่งเฉพาะน้ำมนต์ของหลวงตานี่ก็สุดยอดอยู่แล้วหลายๆคนจะรู้นะฮะน้ำมนต์ของหลวงตาสุดยอดอยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญเราได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลายที่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
พี่ปฐมพัฒน์
ที่ไหนบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ น้ำมนต์ที่เหมือนแทบจะสะสมมาตลอดชีวิตของการเช่าบูชาพระของผมนะครับ รวมทั้งวัดใหญ่ๆต่างๆเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของน้ำมนต์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งแต่รับประกันว่าไม่ธรรมดาครับครับ
ครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอัปปาก้านะครับลงยาน้ำเงินนะครับจีวรเหลือง นะครับต่อมาก็เป็นอัปปาก้าลงยาแดงจีวรเหลืองทั้ง2รายการก็จะสร้าง99อย่างละ99นะครับแล้วก็จะเป็นรายการที่สร้างน้อยที่สุดในเนื้อลุ้นอัปปาก้าก็คือในส่วนของอัปปาก้าหน้ากากสตะโลหะนะครับด้านหลังก็จะเป็นหน้ากากทองทิพย์อีกนะครับก็คือหน้ากากหน้าหน้ากากหลังเลย
ครับ อ๋อครับผม
อันนี้สร้าง39เหรียญนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่นละ400บาทนะครับ
ครับ แล้วก็ต่อรายการที่6เลยครับพี่โชค
อ๋อลืมแจ้งครับรายการนี้เหลือไม่กี่ลังแล้วนะครับ
เหลือไม่กี่ลังนะครับ
เหลือไม่ถึง4ลัง
นะครับอันนี้คือจะเป็นรายการพิเศษนะครับต้องบอกว่ารายการพิเศษรายการพิเศษจะมีรายการที่5กับรายการที่6 นะครับเมื่อกี้เสร็จละรายการที่5ลุ้นเนื้ออัปปากา
ครับ ใกล้แล้ว
ทีนี้มาฟังต่อครับรายละเอียดลุ้นนะครับเนื้อทองแดงครับ
รายการลุ้นเนื้อทองแดงก็จะมีอยู่6เนื้อเช่นกันนะฮะ
ครับ
ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ทองแดงผิวไฟนะครับ 1,599 เหรียญนะครับทองแดงลมมันปูก็999เหรียญนะครับแล้วก็จะมีทองแดงลงยาขาวนะครับจีวรสีเขียวนะครับ199เหรียญนะครับแล้วก็จะเป็นทองแดงลงยาขาวจีวรสีฟ้านะครับ 199เหรียญนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของเนื้อนวโลหะ108เหรียญจะรวมอยู่ในรายการรุ่นนี้ด้วยนะครับซึ่ง108เหรียญนี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับใน108เหรียญนี้จะมี8เหรียญที่เป็นหน้ากากเงินแล้วก็ไม่ตัดปีก
อ๋อครับผม
ครับก็คือจะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะสร้างแค่8เหรียญในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อที่สร้างน้อยที่สุด59เหรียญก็จะเป็นทองแดงหน้ากากเงินด้านหลังก็จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ก็หน้ากากหน้าหน้ากากหลังเช่นกัน
ครับ อืมครับผม
อันนี้จำนวนก็เหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ครับรีบนะครับเหลือไม่เยอะแล้วครับ แล้วได้เห็นว่าได้ข่าวนะครับรุ่นนี้นี่มีการ อัดรูปมวลสารแจกในพิธีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเรามีความตั้งใจที่จะ ทำของเป็นที่ระลึกที่ยึดเหนี่ยวให้มากที่สุดนะครับให้กับผู้ที่ศรัทธาหลวงตานี่เก็บไปมากที่สุดนะครับก็จะมีรูปก็จะเป็นรูปนี้ครับ
ครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับอ๋อนี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับรูปแจกในพิธีนะครับด้านหลังก็จะมีอะไรบ้างครับพี่โชค
ด้านหลังก็จะ มีในส่วนของตาประทับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตาโค้ดนะครับเป็นรูปองค์พระนะครับ และก็จะมีตัวเลขกำกับหน้าหลังนี่ตรงกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้าวก้นบาทนะครับเกศานะครับมีจีวรนะครับแล้วก็มีในส่วนของฝ้ายผูกแขนที่หลวงตาท่านมอบให้แล้วเราก็เอามาแบ่งใส่ในส่วนนี้แล้วก็จะมีคำหมากแล้วก็มีน้ำมนต์พิเศษ
ครับ
เราอัดน้ำมนต์เข้าไปด้วยนะครับ
แจกในวันพิธีนี่กี่ชิ้นครับ
จริงๆแล้วเราจะมีในส่วนของตัวนี้นะ185ชิ้นแต่ว่าเราจะมีในส่วนของแจกเพิ่มเติมอีก500ชิ้นก็รวมๆแล้วก็เหลือเฟือครับ
โอ้ครับ ครับเด
ได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ี๋ยวรอฟังข่าวนะครับทีนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับบ่าวป้อมอยากจะถามนะครับเพราะว่าหลายคนน่ะลุ้นนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเกิดความอยากครับถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะว่าเมื่อไหร่จะมีพิธีพุทธาภิเษกและเมื่อไหร่จะได้รับพระ
ครับ ก็ ตอนนี้ในส่วนของ แบบน่าจะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ใกล้ แล้วเสร็จ 100% แล้วครับครับเนื่องจากเรา ต้องการรายละเอียดที่อยากจะสร้างให้เป็นตำนานจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมผู้สร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการที่จะให้มั่นใจว่าทางผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ซีรีส์
แบบได้รับไปแล้วเนี่ยจะร้องว้าวจริงๆนะครับ
แก้ไปแก้มา
ครับครับก็แก้หลายรอบนะครับ ก็ ในส่วนของพิธีปลุกเสกครับ ถ้าเป็นไปตาม กำหนดที่เรานี้ไว้ก็อาจจะ ในช่วงกุมภามีนาครับก็
กุมภามีนาประมาณ
บอกประมาณนี้ก่อนนะเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับคนรอครับ
ครับผมเดี๋ยวถ้าบ่าวป้อมนะครับมีข่าวนะครับว่าจะมีการพุทธาภิเษกนะครับวันไหนนะครับได้รับพระวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับทางช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับLifeinIsan
ครับ
นะครับช่องเพจนะครับช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับหรือ Facebook นะครับศูนย์จองผ้าใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับก็แจ้งได้ทีนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะสอบถามทาง พี่ๆนะครับคณะผู้สร้างครับว่ามีอะไรนะครับที่จะฝากถึงผู้ชมที่ติดตามอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวผมก่อน
ครับให้น้องโชคกัน
เดี๋ยวผมพี่ปฐมพัฒน์แล้วปิดท้ายด้วยท่านพระอาจารย์
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วที่จะฝากไว้ก็คืออยากจะให้เข้าใจอยากให้ทางผู้จองแล้วก็ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงทุกๆท่านนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับเข้าใจตรงกันแล้วก็เข้าใจในเจตนารมณ์ของตัวผมเองตัวผู้สร้างเองแล้วก็ตัววัดในส่วนของพระอาจารย์ด้วยนะครับว่าเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ ยืนยันว่าบริสุทธิ์เหมือนเดิมนะครับก็คือไม่มีการมาโกหกหรือไม่มีการมาอะไรทั้งสิ้นนะครับเรายืนยันว่าทุกอย่างเป็นบุญที่บริสุทธิ์แน่นอนอยากให้มั่นใจในจุดนี้นะครับและในส่วนของพุทธศิลป์หรือว่าความงามของเหรียญนะก็อยากให้มั่นใจเช่นกันว่าเรางานบุญก็สวยได้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ฝากไว้ว่าให้เข้าใจในเจตนารมณ์จริงๆว่าเราบริสุทธิ์จริงๆครับ
ครับ
ครับพุทธศิลป์นะครับ 100% นะครับส่วนบุญนะครับ 1,000,000% ครับเบาป้อม
ครับ
รับประกันครับการันตีให้ด้วยนะครับ
ครับก็อยากจะย้ำกับทุกคนนะครับครับผมเดินทางมาไกลนะครับแล้วก็ คือการที่มาได้เนี่ยมันต้องพร้อมด้วยศรัทธาที่เต็มที่จริงๆครับวันนี้มาแบบใจ ล้านเต็มร้อยเต็มล้านนะครับแล้วก็ได้ เข้าไปกราบหลวงปู่เพื่อที่จะขอ พรหลวงปู่แล้วก็ได้แจ้งถึงบุญบริสุทธิ์นี้นะครับก็ วันนี้ก็ดีใจจนแทบน้ำตาไหลที่หลวงปู่ท่านก็
เห็นชอบ
เห็นชอบอนุโมทนาแล้วก็บอกว่า
สำเร็จ
สำเร็จ แน่นอน 100% แล้วก็ บุญกุศลที่ทางทีมผู้สร้าง ได้มีเจตนาบริสุทธิ์ที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆเนี่ย แล้วก็หลวงปู่ก็บอกว่า ประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ได้เฉพาะโรงพยาบาลมันได้กับ ทุกคนทั้งอากาศหรือแม้กระทั่งพื้นที่ข้างเคียงก็ขอให้มั่นใจว่าผมมานี่มาเพื่อบุญบริสุทธิ์จริงๆครับ
ทุกคนครับ
ครับจะให้รองเจ้าวาดท่านให้พรนะ
ครับ
เดี๋ยวก็รับศีลรับพรด้วยครับทุกท่าน
ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาที่คุณโชคชัยคุณบุตรพัฒน์ ทีมข่าวป๋าป้อมแล้วก็คุณนิติศาสตร์แล้วก็ทีมงานผู้จัดสร้างรวมถึงคณะญาติโยม ที่ร่วมกันเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคเพื่อ นำปัจจัยทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว 100% ถวายหลวงปู่เพื่อที่หลวงปู่จะได้มอบเป็นสาธารณกุศลให้กับ โรงพยาบาลอากาศอำนวยเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อไปก็บุญกุศลเหล่านี้ก็จงด้วยอำนาจบุญบารมีแห่งองค์หลวงปู่สูนย์บุญบารมีท่านทั้งหลายได้สร้างได้กระทำร่วมกันในครั้งนี้ จงเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวงเจริญสุข ได้สุขสมหวังให้สมกับรุ่นว่า อธิษฐานบันดาลโชครวยๆเฮงๆทุกๆท่านขออนุโมทนา
สาธุนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็บ่าวป้อมนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมา คุยนะครับกับทีมผู้สร้างครับรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะครับ เรียบร้อยเลยครับ ชัดเจนนะครับ ทั้งเรื่องวัตถุประสงค์การสร้างนะครับ แล้วก็เจตนานะครับที่บริสุทธิ์นะครับ สร้างเพื่อมอบให้กับ สาธารณประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นนะครับที่มีการ สร้างนะครับ ถวายแบบ 100% นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จริง ๆนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับ เน้นนะครับท่านไหนนะครับยังไม่ทันนะครับ จองยังไม่ทันก็ ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์จองนะครับ ทั่วประเทศนะครับ หรือช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ ยินดีครับคอมเมนต์มาใต้ Facebook นะครับคอมเมนต์มาใต้ YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมให้ทีมงาน add ID หานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็กราบนมัสการนะครับ ท่านรองครับแล้วก็พี่โชคพี่ปฐมพัฒน์แล้วก็พี่ประการมานะครับที่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ให้ข้อมูลนะครับในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสวัสดีครับ